ก็สามารถทำโครงสร้างแปดแผ่น ที่เป็นโครงสร้างเบาได้ แล้วก็ สามารถเว้นช่องว่างได้อย่างนี้นะครับว่ากำหนดคือเว้นช่องว่างแล้วก็ แล้วก็ปรับจุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักเนี่ยให้อยู่ต่ำให้อยู่พอดีกับจุดเบรก เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้จะส่ายได้ ตรงคอดำๆนี่เป็นคอปีกล้อนะครับ ส่ายส่ายได้แล้วกระโดดได้เพราะฉะนั้นตะแบบอยู่ไหนที่ส่ายหาได้หมดเลย แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเลยก็จะเอาแขนดาวเทียมมา มาติดแล้วก็ใส่ตัวเซ็นเซอร์แขน ก็ก็อันนี้จะ ที่มีคิวจะเอาไปถวายคือที่ถ้ำบัวแดงที่ชัยภูมิเพราะว่า ทำทำโครงสร้างเหล็กไปแล้วจะเทือท้ามากแล้ว แล้วไปลำบากคือคือกะกะว่าจะเอาอันนี้ไปเปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็ที่ที่เลยจังหวัดเลย ครับ ก็คือไปไกลๆเลย นะทีนี้อย่างเสาเนี่ยแต่ก่อนก็มีปัญหาว่าจะทำไง คือบางทีนึกไม่ออกนะนี่มันก็คือเสาทูมูฟนะครับ ใช้สามเสา แล้วก็แต่ว่าต่อไปก็จะไม่เชื่อมแล้วจะใช้วิธีว่าใช้ตัวล็อกเหมือนกัน ล็อกเป็นตอนก็คือ คนที่จะใช้เนี่ยถอดออกได้ประกอบได้งานเชื่อมจะไม่ให้มีเลยคือกะว่าโครงสร้างโซล่าเนี่ย ระดับแม่บ้านก็ประกอบได้ ไม่ต้องเป็นคนช่างชำนาญอะไรขอให้ให้ประกอบตู้ตู้เสื้อผ้าเป็นก็พอก็ก็สามารถประกอบตัวนี้ได้ ก็เดี๋ยวจะจะลองให้ทำเป็นสิบหกแผงดูด้วย อันนี้แปด สิบหกมันก็จะประหยัดคือคือหลักการคือว่าให้ถูกกว่าที่จะเอาเหล็กมาเชื่อม ถูกกว่าเบากว่าทนทานกว่า แล้วก็มูฟได้ง่าย เร็ว ขนส่งง่าย
เราไปดูวัดประตู
ครับ
นั่นเป็นตัวอย่าง
ใช่ใช่อันนั้นคือ คือก็เอานั้นเป็นแนวพัฒนานะครับเพราะว่า ตอนแรกทำก็อันนั้นคือเป็นครูก่อนว่ามันใหญ่มันหนัก แต่ก็ให้นกไปดูโขดหินต่ออีกว่าจะแก้ไงเพราะฉะนั้นเราก็จะ จะจะดูแล้วก็จะแก้ไปเรื่อยๆไง แล้วก็จะได้แนวนี้ขึ้นมา อย่างแกก็ทำแกนเดียวสองแกนอะไรนี่ครับก็ก็หลายหลาก แต่อันนี้น่าจะเป็นตัวตัวที่ตัวรุ่นแบบน่าจะท็อปแล้วครับตอนนี้ แล้วก็กลายเป็นสิบสิบหกแผ่นน่าจะท็อปไปที่ ดังนั้นคนที่มีแผ่นอยู่แล้วหรือว่าที่มีแผ่นอยู่แล้วที่ติดลำบากเนี่ย ก็อาจจะหันมาเล่นแนวนี้แล้วก็คือสร้างโครงสร้างใหม่เลย เอาไปประกอบแล้วก็ย้ายแผ่นออกไปเลย ทีนี้ก็ เดี๋ยว
ไอชุดไอชุดที่นอนไว้ก็มีนะครับ นอนไว้ที่ว่าพร้อมประกอบแล้วเรา
ครับ
mark จุดไว้ให้แล้วทาสีไว้แล้วอยู่
นิมนต์ไปดู
เดี๋ยวลองดูกัน พระอาจารย์ครับ ตัวนี้ที่ผมไปเอามาครับ ที่ว่ามันเป็นของญี่ปุ่น
อะไร
ตัวนี้ที่ผมไปเอามาครับที่กรุงเทพอะครับ
อะไร
ที่ว่าแบตยี่สิบลูกอะชุดนี้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้พระอาจารย์ดูเดี๋ยวให้พระอาจารย์ดู mark จุดไว้แล้วก็ไปล็อกล็อกล็อกหัวนี่กันบานกันบีบก็เลยกันหลุดกันรูดเวลาพายุอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือโครงสร้างตัวนี้
ครับ
คือแยกชิ้นไปแล้วเนาะ
ครับแยกชุดนี้ ขออนุญาตถวาย มันจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วใช้มีชุดแคมป์ไปชุดหนึ่ง
เพราะแป๊บอย่างนี้เราก็มีเป็นแป๊บแป๊บที่เราเหมามาอยู่แล้ว
สามจุดสองครับต้องต้อง
ไม่ต้องซื้อใหม่
ไม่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 แพงครับเขาใช้ของสองเดี๋ยวชุบสีเกาไนท์ชั้นหนึ่งแล้วชุบสีให้ชั้น
ซื้อใหม่ อ๋ออันอันนี้ของที่เรามีอยู่แล้วเนาะ
ครับสามจุดสองครับ เพราะว่าต่ำกว่าสามจุดสองมันมันไม่ดีครับ
ในแล้วโปรไฟล์อลูมิเนียมอยู่ไหน
โปรไฟล์อยู่นี่ครับในชั้นเนี่ยครับ
มีจำนวนมากอยู่แล้วพอพอทำให้ร้อยโครงไหม
ทางนู้นก็ อ๋อเดี๋ยวต้องทยอยเอามาเรื่อยๆครับเพราะว่าไม่ได้ออกกันเยอะ
อ๋อ
แต่ก็มีครับมีมีเป็นชุดเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูมีเดียมโปรไฟล์ เบาเนี่ยครับ
เบาแข็งครับ
เบาเบาแล้วแข็งมาก
มันคล้ายๆที่เขาเอาไปทำโซล่าบนหลังคานะครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้จะจะต้นทุนถูกกว่า คือคือมันทำให้แผ่นแข็งขึ้นเลย พอแผ่นแข็งแข็งขึ้นเลยก็อยู่บนโครงสร้างเบาได้
เจฟ แล้วมันจะเป็นตัวเกือกม้าล็อกครับมันจะมีเดี๋ยว อย่างนี้
fitting พวกนี้เนี่ย fitting พวกนี้กลายเป็นว่าเป็นของของถูกเลยครับเพราะแกมีไว้เยอะแล้ว ล็อกล็อกเส้นอะไรได้
ตรงตรงนี้
อ๋อนี่นะ เอาแล้วแป๊บอยู่นี้
ใช่ครับ เวลาเวลาเลื่อนแผ่นขึ้นลงก็ได้ครับ
เข้าเข้า เลื่อนแผ่นได้อีก
ครับ ก็เลยง่ายครับจะจะหาได้จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมเลย
คือตอนนี้โจทย์คือว่าห้ามเชื่อม
พระอาจารย์พระอาจารย์กำหนดมาครับผมก็ทำตาม
ห้ามเชื่อม ห้ามเชื่อมให้แม่บ้านทำประกอบได้ ทุกอย่างต้องไม่เชื่อมเลย ก็เลยเราก็ทำเนี่ยแล้วโครงสามเหลี่ยมก็มีเตรียมไว้โอ้หลายอันตอนนี้เนาะ
ครับครับมีสูงมีต่ำมีสองสามเมตรนะ บางทีอยาก บางทีที่ที่
ยังไปถ่าย
โรงงานรถยนต์ต้อง น็อตธรรมดา แล้วมันจะกันสนิมดีกว่าเดี๋ยวโรงงานรถยนต์ ครับ ซึ่งซึ่งน็อตโหลมันจะเกลียวมันจะรูดง่ายครับ
ไปถ่ายใกล้ๆเลยนะ แล้วไปถ่ายใกล้
น็อตแข็งเลย
ของใหม่เยอะเลยนะเนี่ยของที่นี่ที่มันก่อนมาไม่มีไม่มี
นี่ตีมันเป็นแบบธรรมดา
หนูไม่รู้ว่าเบอร์หลังเบอร์ไหนอ่ะ
คือคือเห็นวัสดุก็ชอบนะเพราะว่าเอาไปดัดแปลงได้เยอะไง
นะคะหนูไม่รู้ว่าเบอร์แรก
เข้าไปเลยค่ะลูกเข้าไปบ้านเรา
แล้วมามาแบบมา low cost หมดเลย
นะ อ๋อเบอร์หลังครับตอนตอนนี้ไม่รู้ว่าใช้ของยาก ถ้าเป็นสองนิ้วก็มีนะครับอาจารย์จะเป็นเลสนะครับจะเป็นเลส อย่างนี้ไปไปขึ้นรูปมันจะแพงตัวนี้
นี่ก็มี ฉากสำเร็จก็จับไอ้โปรไฟล์มาเป็นฉากเลย
ครับจะเป็นจับโปรไฟล์โดยเฉพาะเนี่ยครับในในนี้ทั้งหมดเลย จะมีมีทำโชว์ไว้ ดูหน่อย แค่โปรไฟล์สี่เหลี่ยมไปตอกไว้ที่มันจริงไหมตรงนี้
เบาแข็งแรง
แข็งแรงครับ เดี๋ยวนี้โรงงานเปลี่ยนโรงงานอุตสาหกรรมทำขนมที่เกี่ยวกับอาหารเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ในโรงงานหมดเลยครับ
เออ
ไม่เป็นสนิมครับ
เราด้วยแข็งแรงด้วย
ลงตัวเปี้ยเลยครับเนี่ยกับฉากแล้ว ดูตรงฉากตัวนี้มันดูใกล้ๆเนี่ย
เย็นเอามัด ตัวนี้ไปทำโต๊ะอลูสแตนเลสครอบก็ได้ครับแข็งแรง แล้วผมจะให้พระอาจารย์ดูตัวตู้ตัวนู้นนะครับที่ไปไปเอาที่มาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู
เกา
โอ้ก็ดูดูเรียบร้อยดีอันนี้คือแขนดาวเทียมที่จะใช้โยก เพราะว่าเนื่องจากว่าโครงสร้างมันสมดุลนะครับ ใช้แขนแค่นี้ก็ก็โยกได้ละ สองแนว แนวกระดกขึ้นกระดกลงกับแนวสาย ก็จะรับ รับแดดได้ได้ครบเพราะว่าคือเราใช้หลักว่าดวงอาทิตย์เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่อยู่กับที่ แต่ถ้าเราตั้งโครงสร้างที่อยู่นิ่ง ไปจับสิ่งที่ไม่อยู่นิ่งเนี่ย มันก็จับไม่ได้ เราก็เลยต้องทำสิ่งที่ไม่นิ่งตามสิ่งที่ไม่นิ่งด้วยให้มันให้มันจับกันเอง อันนี้ไม่นิ่งก็ไม่นิ่งตามไปครับ เรายังขาดรีเลย์เดี๋ยวไปซื้อซื้อในร้านอิเล็กทรอนิกส์ในเมืองก็ได้รีเลย์ออมรอนยี่สิบสี่โวลต์อ่ะตัวนึงประมาณแปดสิบบาทเดี๋ยวทำเลยพรุ่งนี้
เขาเขาบอกเขาส่งให้พรุ่งนี้เช้าเลย
ถ้ายังไม่ส่งก็ซื้อเอาก็ได้
เอายี่สิบสี่โวลต์นะครับเดี๋ยวผม ต้องให้เอาผมก็เอามาลอง ราคา ถูกกว่าหน่อย
อ่า
สองร้อยห้าสิบโวลต์ ตัวนี้ที่ว่าไปซื้อมาตัวหกสิบบาท
ได้ยี่สิบสี่โวลต์อันนี้เลยใช้ได้เลย จบ เนี่ยไฟไฟเลี้ยงยี่สิบสี่จบแล้วพรุ่งนี้ต่อได้เลยไม่ต้องรอส่งไม่ส่งก็ต่อเนี่ย
อืม ไฟเลี้ยงยี่สิบสี่ครับเนี่ย
เป็นโดม สามพัน วี เอ เขาประมูลมาจากการไฟฟ้าเขาเหมามา ซื้อมา แปดพัน แต่ว่าซ่อม หมื่นสองพัน ก็ยังถูกอยู่หมดหมด หมด สองหมื่น ต่อต่อตัว อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้สามเฟสเลยเนี่ย
ครับเก็บไว้ให้ครับ
ได้ได้ได้วางไว้ก่อน
อาจารย์พูดอย่างนี้ผมผมผมมีไอเดียตรงนี้เลยพระอาจารย์ว่าไงครับพระอาจารย์ผมมีแนวคิดว่าไง
ก็เนี่ยบอกพีระมิดโอเคเลย ก็บอกขอสามเหลี่ยมพีระมิดสองที
อันนี้อันนี้แนวคิดพระอาจารย์แต่ว่าแต่ถ้าเราเชื่อมแล้วต้นขนาดนี้ผมว่ามันก็
โอเคไม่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 เกะกะอย่างเงี้ย
ครับไม่เกะกะครับ
แล้วก็เพราะว่าเขาไปทำอีกมันเสียเวลาเขา
ใช่ครับอาจารย์แล้วอย่างนี้มันแน่นอนแข็งแรงจริงครับ
แข็งแรง
พายุมาก็เอาไม่ลงครับ
แล้วก็ติดเหตุติดอะไรเลยก็ได้
ใช่ครับ
ไปถึงก็เสียบเอาอย่างเดียว
อ่าแอนแอน ที่แอนคิดพระอาจารย์
ได้เลยนะ
ก็ใส่
คือคือเขาก็ไปทำฐานฐานปูนเทปูนไม่รอใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นรอยึดเลย
ครับหรือไม่ก็เอาข้ออ้อยตอกจมแล้วก็หล่อปูนทับเลยครับมีรูสองรูใช่
แค่นั้นแหละ ก็ขุดหลุมแล้วเทปูนทับอ่ะอาจารย์
และอย่างหนึ่งครับถ้ามันมีปัญหาอะไร
คือคือคือเซนปลูกผักเขาใช้แป๊บเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นเขาเชื่อมเอานะแต่ทีนี้ถ้าเราถ้าเราทำเซเลนปลูกผักแบบ ลักษณะใช้ตัวคลิกล็อกอย่างเงี้ยนะมันถ่ายใกล้เคียง ก็คือยกชั้นได้ไฮโดรโปนิกอะไรต่างๆเนี่ย หรือจะเป็นที่อยู่อาศัยคนยังได้เลยนะ เป็น เป็นกุฏิก็ได้ครับอาจารย์
จุดติดเนี่ย
ทำกุฏิก็ได้นะกุฏิเลยเพราะมันมีบันไดขึ้นอย่างเงี้ย มีบันไดขึ้น
แบบนี้เลย
คือคือถ้างานถ้ามัน เนี่ยเราทำโครงจั่วหลังคาแล้วก็หาชีทมามุงได้ที เพราะถ้างานเราไม่ต้องมีการเชื่อมไม่ต้องใช้ช่างมากเนี่ย ตัดเป็นสำเร็จรูปไปเนี่ยแล้วก็ไปประกอบอย่างนี้เลยนะใครก็ทำได้มันต้นทุนจะถูก กุฏิศาลาเล็กศาลาน้อยเนี่ยนั่งปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยก็ อยู่ในเกณฑ์ได้อยู่ แล้วนี่เคยวางแป๊บนี่วางเป็นหลายตันเนาะ ก็ก็อยู่ได้
ครับ วางแผ่นพื้นก็ได้ได้ครับ
ครับ
โอ้ แต่นี้
พื้นสำเร็จก็วางได้พื้นคอนกรีตวาง จ้ะ กลายเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับตอนนี้
ตัวนี้ขาย
ทำเป็นโมเดลไว้ก็แล้วกันตรงไหนตรงไหนตรงไหนลองดู
แต่แป๊บเราสามสิบสองหมดเลยครับสามสิบสองหมดเลย ลงเอาไม่ลงแน่